อิสราเอลประกาศว่าจะอนุญาตให้นำปริมาณอาหารขั้นพื้นฐานส่งเข้าสู่ฉนวนกาซาได้ เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดวิกฤตขาดแคลนอาหารขั้นรุนแรง หลังจากที่กองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลหรือ IDF ได้ปิดล้อมกาซาและไม่ให้มีการส่งมอบความช่วยเหลือใดๆเข้าไปในฉนวนกาซาได้นานกว่า 10 สัปดาห์แล้ว ก่อนหน้านี้อิสราเอลต้องเผชิญกับแรงกดดันจากนานาชาติให้ยกเลิกการปิดล้อมกาซาเนื่องจากอิสราเอลไม่อนุญาตให้นำอาหาร เชื้อเพลิง และยารักษาโรค รวมถึงสิ่งของช่วยเหลือด้านสิทธิมนุษยชนต่างๆเข้าไปยังกาซาได้เลย ส่งผลให้องค์กรด้านมนุษยธรรมออกมาเตือนถึงความเสี่ยงของภาวะอดอยากในหมู่ประชากรราว 2,100,000 คนในกาซา ขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลได้เริ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินทั่วกาซาตั้งแต่เมื่อวานนี้เพื่อเดินหน้ากวาดล้างกลุ่มฮามาสให้สิ้นซาก โดยกองทัพอิสราเอลได้ประกาศคำสั่งอพยพครั้งใหญ่ พร้อมกับระบุว่าเป็นคำเตือนครั้งสุดท้าย ก่อนที่อิสราเอลจะใช้การโจมตีรุนแรงในหลายพื้นที่ โดยเรียกร้องให้ประชาชนอพยพไปยังพื้นที่เขตปลอดภัยที่รู้จักกันในชื่ออัลมาวาซีที่อยู่ทางตะวันตกของเมืองคันยูนิส ทางสำนักนายกรัฐมนตรีอิสราเอลยังระบุด้วยว่าวิกฤตความอดอยากที่เกิดขึ้นนอกจากจะกระทบต่อผู้คนในกาซาแล้วยังเป็นอุปสรรคต่อปฏิบัติการทางทหารครั้งใหม่ของอิสราเอลที่มีเป้าหมายยึดครองพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญในกาซาเพื่อถอนรากถอนโคนกลุ่มติดอาวุธฮามาสและนำตัวประกันชาวอิสราเอลที่ถูกจับตัวไปกลับบ้าน